สวัสดีครับ 안녕하세요. 안녕하세요. 안효섭입니다.
สวัสดีครับ ahn hyo seop ครับ
ทุกคนครับส่งเสียงให้กับคุณอันฮโยซอบ ส่งเสียงมาส่งเสียงมา เอาให้เต็มที่ วันนี้นะฮะต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานของเรานะฮะ สองพันยี่สิบสาม ahn hyo seop Asia Tour The Present Show in Bangkok Here and Now คุณอันฮโยซอบฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการเลยฮะเชิญครับ
สวัสดีครับ ahn hyo seop ครับ 아, 이렇게 방콕에서 팬미팅으로 찾아뵙게 돼서 너무 너무 반갑고요. 아, 되게 떨리고 설레고 되게 많은 감정들이 벅차오르는데요. 오늘 재밌는 시간 보냈으면 좋겠습니다.
ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาจัดแฟนมีตติ้งที่กรุงเทพแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทั้งตื่นเต้นมีความรู้สึกเต็มไปหมดเลยครับ วันนี้เรามาสนุกด้วยกันนะครับ
ฮะเรามานั่งคุยกันดีกว่าฮะเชิญครับ
ครับ
คุณอันฮโยซอฟฮะต้องถามก่อนเลยว่ามาเมืองไทยครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
어, 설레는 마음으로 왔고요.
ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
어, 삼 년 동안 계속 촬영장에만 있으면서 너무너무 보고 싶은 마음이 있습니다.
เพราะว่าตลอด สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมอยู่แต่กองถ่ายละครตลอดเลย แล้วผมก็อยากเจอแฟนๆทุกคนมาตลอดเลย
약간 지금 꿈꾸고 있는 것 같아요.
ตอนนี้เหมือนฝันอยู่เลยครับ
อ๋อ เป็นความฝันที่มีคนเยอะมาก <laughs> เจอแฟนๆชาวไทยเป็นยังไงบ้างฮะคุณอันฮโยซอฟ
어, 일단 너무 많이 와주셔서 너무 놀랬고요.
ตกใจมากเลยครับ มากันเยอะมากๆ
그리고 너무 반갑게 맞아주셔서 되게 저도 에너지가 지금 되게 좋은 것 같아요.
แล้วก็ทุกคนต้อนรับกันแบบน่ารักมากๆเลย ตอนนี้ผม energy มาเต็มเลยครับ
อ๋อ เพราะเพราะอะไรถึงตั้งชื่อว่า Here and Now ฮะ
어, Here and Now는 사실 제 좌우명 같도, 좌우명 같기도 한데요.
คือคำว่า here and now เนี่ยครับเป็นเหมือนมอตโต้เป็นเหมือนคำคมในชีวิตผมด้วย
지금 여기 이 순간에서 어, 모든 분들과 행복이라는 감정을 다 같이 느끼고 싶어서 Here and Now로 짓게 됐습니다.
ผมตั้งชื่อว่า here and now เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมามีความสุขด้วยกันตอนนี้เวลานี้ที่นี่ครับ
อ๋อด้อมของคุณคืออะไร
어,
ผมประกาศไปตอนที่จัดแฟนมิทติ้งที่เกาหลีครับ
어, 일단에서 가져온 거고요.
ก็จะมีคำว่า Paul ที่มาจากชื่อภาษาอังกฤษของผม
폴짝이라는 이름입니다.
ชื่อว่าพลจักครับ
อ่
이 짝이라는 건 한국어로 짝꿍이라는 의미가 있는데요. 이제 짝꿍이란 친한 파트너라는 의미잖아요. 네.
ก็คำว่าจักนะครับมาจากคำว่าจักกุงในภาษาเกาหลีแปลว่าคู่หู partner ที่สนิทกัน
그 래서 제가 여러분의 짝꿍이라는 의미로 폴짝이라고 정했습니다.
ผมก็เลยตั้งชื่อว่าพลจักเพราะว่าผมพอเนี่ยเป็นคู่หูกับทุกคนไงครับ
โอ้ยความหมายดี เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่คือ ทุกคนคือพอจักขอเสียงพอจักหน่อยได้ไหมฮะ วันนี้นี่คือช่วงแรกของเราครับ
제 자유 시간이죠.
เป็นวันว่างของผมใช่ไหมครับ
ใช่ฮะปกติวันว่างคุณชอบทำอะไรฮะ
이제 보통 어, 일을 많이 하니까 집에 있을 때는 이제 제 고양이 바울이랑 많이 놀아주려고 노력을 하고요.
คือปกติแล้วผมทำงานเยอะมากๆ ถ้าวันไหนมีเวลาว่างเนี่ยก็จะอยู่บ้านแล้วก็เล่นกับแมวผมที่ชื่อว่าพาอุยครับ
อ่า
집에서 청소랑 이제 설거지, 설거지 되게 좋아해요. 설거 지하면 생각이 없어져서.
แล้ว แล้วก็ชอบทำความสะอาดบ้านชอบล้างจานเพราะว่าเวลาล้างจานแล้วเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยชอบมาก
그리고 <laughs>
แฟนๆเขาประทับใจหมดเลยอ่ะคุณนี่คุณรู้ไหมว่าเขาตามหาผู้ชายชอบล้างจานกันนะตายแล้วแล้วพ่อบ้าน
이제 유튜브 되게 많이 보는 편이에요.
แล้วก็ชอบดู YouTube ครับ
อ่าอะไรนะจ๊ะ
이미 있습 니다.
อะไรนะอะไรนะ
จะซื้อ YouTube Premium ให้
จะซื้อ YouTube Premium ให้เมืองไทยเป็นยังไงบ้างฮะ
อาหารแต่ละประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็เลยอยากไป Night Market ครับ
อ่าเปิดร้านอยู่ที่ไหนมาร์เก็ตฮะ
알려주시면
ถ้าบอกมาว่าร้านไหนเดี๋ยวก็ไป
밖에 안 먹어봐서 어, 또 팟타이가 유명하잖아요.
ไทยเฉพาะเวลาอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมครับ แล้วก็เมนูที่ดังก็คือผัดไทย ผมก็เลยอยากลองทานดูว่าผัดไทยที่เมืองไทยจริงๆอะมันเป็นยังไง
구- 되게 궁금했었거든요.
แล้วก็สงสัยมากว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นยังไง
먹어봤어요.
เมื่อวานได้ทานแล้วครับ
อร่อยไหมฮะ
전 따로 먹으려고요.
อ่า
그러니까 밥, 밥 따로, 망고 따로.
คือจะกินแยกกันไม่กินคู่กันอะจะกินข้าวเหนียวแยกแล้วก็จะกินมะม่วงแยกมะม่วง
망 고가 진짜 맛있더 라고 요.
ทำไมคุณไปฝืนล่ะฮะคุณฝืนทำไมฮะเนี่ยทำไมคุณไม่กินด้วยกันเขาทำมาให้กินด้วยกันอร่อยมาก
อร่อยมาก คือปกติผมไม่ค่อยชอบทานอะไรที่มันเลี่ยนๆเท่าไหร่
อ่าข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> เลี่ยนไปซะแล้วแฟนๆกรี๊ดแล้วนะฮะ
เกิดขึ้นจริงๆอะด็อกเตอร์โรแมนติกในโลกใบเนี้ย
하지만 이제 이게 제 혼자의 결정이 아니기 때문에 제
คือแต่ว่าผมตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ไงครับมันจะมีซีซั่นสี่หรือเปล่า
อ๋อ
ก็คือในละครเนี่ยเวลามันก็ผ่านไปสามปีเหมือนกัน แล้วก็ตัวผมอันฮโยซอบจริงๆเนี่ยเวลาก็ผ่านไปสามปีเช่นกัน
คำถามที่เขาถามเพิ่มเติมมาคืออัพ ไอ จี บ่อยๆนะคะนะฮะคุณอันโยซอฟครับปกติชอบถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองไหมฮะ
아, 이게 진짜 좀 숙제 같은 약간 저한테는 힘든 그건데요.
คืออันนี้มันเหมือนเป็นการบ้านที่ยากมากๆสำหรับผมครับ
제가 셀카를 진짜 잘 안 찍고 찍어도 한 세네 장 이렇게 찍어요.
ปกติผมไม่ค่อยถ่ายเซลฟี่เลย ต่อให้ถ่ายก็ถ่ายแค่แบบ สามสี่ รูป
는 원래 그, 그 스노우라는 어플을 썼었는데 스노우.
ประมาณสองสามหนึ่งสองปีก่อนที่แล้วอาจจะใช้สโนว์
ฮะ
근데 어느 순간부터 너무 음, 저 같지가 않아서 그냥 기본 카메라를 쓰기 시작했어요.
แต่สักพักก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมือนตัวเองเท่าไหร่แล้วเลยใช้กล้องธรรมดาดีกว่า
ก็จะเป็นผ่านแอปหรือว่ากล้องสดก็ หล่อ อะไรนะจ๊ะ หล่อมากฮะ
네.
ครับ
พร้อมๆกันเลยครับ อุ้ยดิ
모습입니다.
คือมันเป็นภาพที่ตอนนั้นผมดื่มเบียร์อยู่ที่บ้านกับเพื่อนเล่น hang out กันอยู่แล้วก็ออกไปเดินเล่นนอกบ้านกันครับ
네.
มีอีกครับ
โอ้ย รูปนี้คือยังไงฮะคุณอันโยซอฟ
이것도 사실 한 세 장, 네 장 찍은 거인데요.
อันนี้ก็ที่จริงตอนถ่ายถ่ายแค่ สามสี่รูปเอง
딱 봐도 흔들 렸잖아요.
ใช่เมื่อกี้มันก็ขยับขยับสั่นๆใช่ไหมลูก
이거, 이거는 이제 팬미팅 준비하면서 연습실에서 찍은 겁니다.
ฮะ
อันนี้ถ่ายที่ห้องซ้อมตอนที่ซ้อมสำหรับแฟนมีตติ้งครับ
รูปนี้เป็นยังไงฮะ หล่อ ถามว่าตอนเช้าเป็นเวลาที่ยากลำบากมากในการฉันจะเอาไปตั้งเป็นเสียงนาฬิกาปลุกด้วย
좀 잘 일어나는 편인 것 같아요.
ค่อนข้างตื่นง่ายครับ
เหรอฮะถ้าตั้งนาฬิกาปลุกดังกี่ครั้ง คุณถึงจะตื่น
한 일곱 번?
เจ็ดครั้ง
ก็ตื่นแล้ว
보통 첫 번째에 일어나요.
อันแรกก็ตื่นเลยปกติแล้ว
อ่าแสดงว่าตื่นไม่ยากแต่ตั้งเผื่อไว้นะฮะคุณช่วยหน่อยได้ไหมฮะแฟนๆขอมา
네.
ได้ครับ
<laughs> 카메라가 다.
คือทุกคนยกกล้องมาหมดผมเลย
음, 아, 잘 잤어요? 오늘도 좋은 하루 보내요.
เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมครับ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ
คุณอันโยซอฟฮะคุณปลุกแบบนี้เขาฝันต่อฮะเขาไม่ตื่น ตื่นไหม ไม่ตื่นเขาฝันต่อเลยเอาเป็นเวอร์ชันนี้ไหมฮะเดี๋ยวนุ้ยเดี๋ยวนุ้ยแนะนำให้
네.
ตึงตึงมีเรื่องแล้ว
땅 땅 밀르라오.
อ่าตื่นเลยไหมอันนี้
땅땅 밀르라오. 밀르라오. 을 쓸 줄 몰랐고요.
คือผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาจะเอารูปนี้มาใช้จริงๆ
아,
มันคือรูปที่คุณเขียนให้ทีมงานใช่ไหมฮะ
네, 좀 급, 좀 급하게 그리긴 했는데 저거 이쁘게 만들어 주나요?
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ดีฮะ
ปกติผมจะตื่นนอนตอนแปดโมงนะครับ ตื่นมาปุ๊บก็จะให้อาหารพาอุยแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องพาอุยด้วยแล้วก็เล่นกับเขา
습니다.
แล้วก็จะดู YouTube ไปด้วยแล้วก็กินข้าวเที่ยงครับกินเร็วนิดนึง
연락도 하다가 운동을 갑니다.
แล้วผมก็จะนั่งคิดว่าเออวันนี้ทำอะไรดีนะ แล้วก็ติดต่อไปหาเพื่อนสนิทของผมที่มีไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ไปออกกำลังกายครับ ไปที่คาเฟ่ที่แบบเงียบๆหน่อยแล้วก็ไปอ่านหนังสือ
อ่า
네, 그리고 먹고요.
แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าผมก็จะทักไปหาเพื่อนๆใช่ไหมครับ ผมก็จะไปทานข้าวกับเพื่อนเหล่านั้น
좋아하는 이제 주종을 간단히 먹습니다.
แล้วหลังจากนั้นก็จะกลับบ้านมานะครับ แล้วก็ให้ขนมน้องพาอุยน้องแมว แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ดื่มเบียร์หรือไม่ก็แอลกอฮอล์ครับ
ไลฟ์สไตล์ตรงกับเขาบ้างยกมือหน่อยเร็ว คุณมีคนไลฟ์คือด็อกเตอร์โรแมนติกและเรื่องที่หนึ่งคือ Business Proposal เป็นไงบ้างฮะเห็นการจัดอันดับแล้ว
어, 한국에서는 반대로 일 위가 낭만 닥터, 이 위가 강태모였거든요. 아니, 사테마슨이었거든요.
คือที่จริงแล้วที่เกาหลีอะค่ะผลมันออกมาสลับกันก็คือที่เกาหลีเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นซออูจินจากด็อกเตอร์โรแมนติกแล้วก็อันดับสองเป็นคังแทมูคือสลับกับที่ไทยอยู่ ฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่รักตัวละครทุกๆตัวละครของผมนะครับ
가장 멋있게 입은 한국 남자.
เป็นผู้ชายเกาหลีที่ใส่ชุดย้อนยุคได้หล่อที่สุด
ดูแล้วไม่เครียดนะฮะเหตุผลต่อไปเขาบอกว่าชอบ character แสดงดีทุกเรื่องแต่เรื่องนี้คือที่สุด
블랙카드도 있고.
สเปคของผู้หญิงทุกคนเลยดูแลดีนิสัยดีแถมมี black card ด้วย
อ่าชอบ black card ใช่ไหมฮะทุกคน
<laughs>
เป็น character ที่เรียกว่าถูกใจแฟนๆอ่ะเรียกว่า Business Proposal เนี่ยก็เลยขึ้นอันดับหนึ่งฮะ
어, 그래요? 이거 처음 알았네요.
โอ้จริงเหรอครับเพิ่งได้รู้เป็นครั้งแรก
블랙카드 있으면 좋죠.
ถ้ามี black card ก็ดีครับ
그 아무래도 그런 뭐 그런 것도 중요하지만
คือสิ่งนั้นก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่า
음, 그 정말 직진적인 성격과 반대되는 또 되게 순수한 마음이지 않을까 싶어요.
แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบคังแทมูเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบพุ่งตรงมากๆแต่อีกด้านหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่แบบบริสุทธิ์มากๆ
อืมพุ่งถ้าแบบแบบนี้แล้วพุ่งเข้ามาก็ต้องชอบมาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น black card อาจจะไม่ได้สำคัญฮะ
당신 좋아합니다. 언젠가 나 좋아질 때까지. 그러니까 시나리시도.
방탄 모두 앉으면 바로 그냥 음악부터 틀거든요. 비 오는 날에는 그렇게까지 막 밝은 노래는 잘 안 듣는 편이고요.
Give yourself a chance to.
저는 콜드플레이 엄청 좋아해요. 콜드플레이 많이 듣긴 해요. 아니, 콜드플레이를 비 올 때 많이 들어요. 이 감성. 안녕하세요.
สวัสดีค่ะ
กรี๊ดเลยกรี๊ดอีกกรี๊ดอีกเห็นบอกว่าตั้งใจมากๆเลย เตรียมตัวนานมากๆเลยใช่ไหมฮะ
네, 기간이 좀 짧아서 너무 아쉽긴 한데요.
ใช่ครับ แต่ว่าตอนที่ซ้อมเนี่ยมีเวลาไม่ค่อยเยอะก็เลยแอบเสียดายนิดนึง
แต่เขาทำออกมาได้ดีใช่ไหมฮะทุกคน จริงจริง
어우, 네. 감사합니다.
ขอบคุณ
ด้านขวามือสุดเลยนะฮะดูสิฮะว่า mission แรกคืออะไรครับ คุณจะต้องทำหน้าตามรูปในรูปนะครับ
봅시다.
มาลองดูเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้ว นี่คือรูป สายตาเขาดูแบบว่าวอวอนเหลือเกิน two three ผ่านไหม ผ่านให้ผ่านตบมือเลยฮะ ว้าว ว้าว ว้า
어디서 찾은 거예요, 도대체?
ไปหารูปมาจากไหนครับ
สามฮะและนี่คือรูปที่สาม
네.
one two three ฮะฮะฮะและนี่คือรูปสุดท้ายครับแฟนๆบอกว่ายังไม่ผ่านนะขอดู
너무 마음대로 하시는 거 아니에요?
ทุกคนเอาแต่ใจตัวเองมากเลยครับ
โอเค one two three ผ่านยัง
음, 낭만닥터 김사부에서 어, 김사부 오에스티 한 소절 준비했습니다.
ร้องเพลงประกอบด็อกเตอร์โรแมนติกภาคสอง
ร้องเพลงประกอบด็อกเตอร์โรแมนติกสามนะฮะ Thank you for the memories นะฮะ
고마워 추억이 돼줘서 내 삶의 이유가 돼줘서 아직 난 need you, need you 마지막이 아니라면 좋겠다.
ปรบมือผ่านสอง mission อย่างรวดเร็วมากๆเลยฮะก็คือ
이, 인싸템 착용하고 포즈.
ใส่ prop cool cool โพสท่า cool cool
โอเคไหมฮะคุณ ahn hyo seop กล้องพร้อมแล้วนะและนี่คือสามช็อตนะช็อตที่หนึ่งฮะช็อตที่สองครับและช็อตที่สามครับทุกคนบันทึกภาพทันไหมฮะแล้วเนาะอ่าหัวใจแก้ตาโอเคอ่าอ่านไหมฮะแฟนๆให้ผ่านครับและ mission สุดท้ายก็คือ
명대사 재현하기.
พูดบทดังให้ฟัง
그리고 다방면으로 잘한다. 아니에 요?
เก่ง ผมเก่งรอบด้านถูกไหมครับบทนี้ถูกไหมครับ
ไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะโอเคนะบันทึกภาพนะโอเคปรบมือเลยสิฮะทุกคนทุกคนอยากขึ้นมาหมดเลยฮะคุณahn hyo seopครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใช้วิธีการแรนดอมสุ่มเอาท่านแรกได้แก่
말하면 되네?
พูดได้เลยไหมคะ
ได้เลยฮะเชิญฮะ
에이 투
มาเลยดีใจด้วยฮะ
에이 쓰리.
อ้าว มองกล้องสิไมค์มองกล้อง
네, 다시 왔어요.
ผมกลับมาอีกรอบนะคะ
한 번 더 가까이 보고 싶어서
คิดว่าวันนี้น่าจะอยู่ในความทรงจำของผมไปอีกนานเลย เพราะฉะนั้นเรามาถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหมคะ
한과 이 카드의 곡 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
했었는데 진짜
ผมก็เคยสงสัยมาเสมอเลยว่าทำไมคนถึงชอบร้องไห้บนเวทีกัน
사랑이 너무 많은 것 같아서 그게 너무 벅차서 눈물이 났어요.
รู้สึกเหมือนว่าในพื้นที่แห่งนี้อะค่ะมันเต็มไปด้วยความรักเยอะมากๆเลยจนทำให้ตัวผมเนี่ยตื้นตันมากๆ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงเลยนะคะ
감사합니다.
ขอบคุณครับ